ภาพยนตร์สงครามสายลับที่ทุกคนตั้งตารอคอยมากที่สุด ในปีนี้ก็คือหนังระทึกขวัญสงครามสายลับ ในประเทศจีนเรื่องนิรนาม ที่นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อ นักแสดงรุ่นเยาว์ที่กำลังมาแรง และร้อนแรงมากที่สุดในเวลานี้ มีรายงานว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างเสร็จอย่างเป็นทางการ เมื่อปลายปีที่แล้ว เกี่ยวกับนักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องนี้ ได้รับการเปิดเผยเป็นครั้งแรกแล้ว ในแง่ของการแสดง นอกจากหวังอี้ป๋อแล้ว ยังมีนักแสดงรุ่นเก่าในตำนานเหลียงเฉาเว่ย คุณโจซวิน และนักแสดงหวังชวนจุน ผู้ชนะรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จากงาน Popular Film หนึ่งร้อย Flower Award ครั้งที่ สามสิบห้า อีกด้วยค่ะ สำหรับบทบาทของหวังชวนจุน ในฐานะหลูอี้ยี่ ในภาพยนตร์แนวเรียลลิตี้ที่ทำคะแนนได้สูงสุด นอกจากนี้ยังเป็นการทำงานร่วมกันเป็นครั้งแรก ในรอบ สิบ ปีของยอดฝีมือสองนักแสดงรุ่นเก่า เหลียงเฉาเว่ยและคุณโจซวินอีกด้วย สำหรับหวังอี้ป๋อ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เปิดตัว ที่เขาท้าทายธีมของการจารกรรม และความสงสัย อีกทั้งยังได้แสดงร่วมกับดาราภาพยนตร์ ราชาและราชินีรุ่นพี่อย่างโทนี่เหลียง และโจซวิน พูดได้เลยว่าเป็นการทดสอบทักษะการแสดงมากทีเดียว ภาพยนตร์เรื่องนิรนาม ไม่เพียงแต่มีนักแสดงที่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ความแข็งแกร่งของผู้กำกับยังดีอีกด้วย มีรายงานว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ กำกับโดยคุณเฉิงเอ๋อ ผู้กำกับบุคลิกภาพที่ทรงพลังของจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งเคยกำกับเรื่อง The Frontier เข้าฉายในปี สองพันสิบสอง Romantic Dying History เข้าฉายในปี สองพันสิบหก และภาพยนตร์ในประเทศอื่นๆ นอกจากนี้ผู้กำกับยังได้รับรางวัล China Film หัวเป่าอวอร์ดครั้งที่ สิบห้า สำหรับนักเขียนบทหน้าใหม่ยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบสาม และอื่นๆ หลังจากการปล่อยตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง One and Only ไปแล้ว นอกจากจะมียอดวิวสูงเกิน สามสิบ ล้านวิว และติดเทรนด์ในแพลตฟอร์มต่างๆแล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังคอมเมดี้เรื่องแรกของหวังอี้ป๋อ และได้ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่ง ในการค้นหายอดนิยมบนเวยป๋อ ของภาพยนตร์ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดแห่งปี ล่าสุดราชาแห่งท้องฟ้าได้อัปเดตแล้ว ซึ่งก็น่าประหลาดใจและตื่นเต้นอย่างมากสำหรับทุกคน เราได้เห็นเหลยอี ที่รับบทโดยหวังอี้ป๋อ นักบินทดสอบมืออาชีพที่หล่อมาก และนักบินมืออาชีพคนอื่นๆ ได้รับการคัดเลือกอย่างเข้มงวด และกลายเป็นนักบินทดสอบรุ่นใหม่อย่างเป็นทางการ ในประเทศจีน การว่าจ้างเครื่องบินขับไล่อย่างเป็นทางการ ไม่เพียงแต่มีความพยายามของนักวิจัยนับไม่ถ้วนเท่านั้น แต่ยังต้องการทดสอบนักบิน ทดสอบขอบเขตความปลอดภัย และจำกัดสถานะของเครื่องบิน ครั้งแล้วครั้งเล่า ภายใต้การนำของกัปตันจางถิง ที่รับบทโดยหูจุน พวกเขาจะเข้าร่วมในการทดสอบการบิน ของเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุด และล้ำสมัยที่สุด ในกระบวนการของการท้าทายเครื่องบินขับไล่ ไอพ่นอย่างต่อเนื่อง และขีดจำกัดของพวกมันเอง วิกฤตต่างๆจะตามมา หวังอี้ป๋อเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมและทรงพลังมาก แม้ว่าเขาอายุยังน้อย เขายังคงทำงานอย่างหนัก มีความสามารถรอบด้าน พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา และการเติบโตของเขาเป็นไปอย่างราบรื่น ผลงานของเขามีความโดดเด่นอย่างมาก และคาดว่าจะได้พบกับเราในไม่ช้านี้ การได้ร่วมงานกับนักแสดงที่มาด้วยความสามารถ เป็นการฝึกฝนทักษะที่ดีเยี่ยมของเขาอีกด้วย เราได้เห็นความพยายามครั้งแล้วครั้งเล่า ของเขาสำหรับนักเต้นชั้นยอด เรื่อง One and Only กว่าที่เราจะได้เห็นท่า Head Spin ที่สวยงามเหมือนในหนัง หวังอี้ป๋อได้ฝึกซ้อมการหมุนนับครั้งไม่ถ้วน โดยไม่ได้ใช้ stand-in แต่อย่างใด ต้องบอกว่าน้องสุดยอดมากๆค่ะ ข่าวดีของเซียวจ้านยังคงมีมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆหลายคนเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่ยอดเยี่ยม และแข็งแกร่งเป็นพิเศษของเขา ในการแสดงละครอีกด้วย หลังจากผลงานสามชิ้นของเซียวจ้านได้รับการคัดเลือก ให้ผ่านเข้ารอบ ชาวเน็ตหลายคนยังให้ความเห็นว่า ละครสามเรื่องของเซียวจ้านนั้นยอดเยี่ยมมาก และพวกเขากำลังตั้งตารอละครเรื่องใหม่ ของเซียวจ้านเรื่องอี้กูเหยา และทะเลในฝัน ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้อยู่ในสถานะระเบิดก่อนการออกอากาศ ทุกคนยังเชื่อมั่นในตัวเซียวจ้านอย่างมาก และเชื่อว่าผลงานของเซียวจ้านจะไม่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวัง ในฐานะนักแสดงหนุ่มในท้องถิ่น เซียวจ้านได้พิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมทีละเรื่อง ตั้งแต่เขาก้าวเข้าสู่เส้นทางการแสดง และประสบความสำเร็จอย่างมาก เขาไม่เพียงแต่เข้าถึงใจของผู้ชมนับไม่ถ้วนเท่านั้น แต่เขายังได้รับชื่อเสียงอย่างสูงสำหรับความพยายาม และความเป็นเลิศของเขาเอง เซียวจ้านได้บรรลุความสำเร็จอันสูงส่งนี้ ภายในเวลาไม่กี่ปี เซียวจ้านกำลังเบ่งบานบนเส้นทางแห่งการแสดง และเปล่งประกายอย่างมาก ซึ่งสามารถเรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดสำหรับพรสวรรค์ของเขา สำหรับเซียวจ้านเป็นเรื่องปกติที่ผลงานของเขาจะถูกคัดเลือก เขาเป็นนักแสดงที่มีพลัง ไม่ว่าผลงานจะเป็นแบบปากต่อปาก หรือเรตติ้ง ก็ไม่มีอะไรต้องพูด ผลงานของเขาได้รับการยอมรับอย่างสูง ว่าเป็นผลงานคุณภาพสูง ไม่ใช่เป็นการพูดเกินจริง แต่ที่น่าประหลาดใจไปกว่านั้นก็คือ ทัศนคติและบุคลิกของเซียวจ้านนั้น น่ายกย่องอย่างมากค่ะ เขายังคงทำงานอย่างหนัก มีความรักในอาชีพ มีความภาคเพียร มีความกล้าหาญ มีพลังบวกสูงและอื่นๆ ทั้งหมดนี้ทำให้เซียวจ้านได้รับความรัก และการสนับสนุนจากแฟนๆมากมายอีกด้วย นี่คือความเป็นเลิศของเขาที่เกิดจากผลของความพยายามของเขาเอง ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม อีตาได้เปิดตัวการประชุมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ โฆษกเซียวจ้านปรากฏตัวในห้องถ่ายทอดสด สตูดิโอของเซียวจ้านได้เผยแพร่โพสต์ล่วงหน้า เพื่อโปรโมทการอุ่นเครื่อง และนำความนิยมมาสู่แบรนด์ ซึ่งเป็นการโปรโมทล่วงหน้าหนึ่งวัน ก่อนที่เซียวจ้านจะปรากฏตัว ห้องถ่ายทอดสดของแบรนด์ผู้ชมค่อยๆเพิ่มขึ้น จากผู้ชม หนึ่งแสน คน เป็น สี่แสน คนในเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที ซึ่งเป็นเวลาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่จองไว้ล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แม้ว่า host จะมีเสียงก้องเมื่อเขาพูด แต่ก็ไม่ได้ส่งผลต่อการรับชม ผู้ชมมีความกระตือรือร้นอย่างมาก ข้อความคอมเมนต์ถูกกวาดอย่างรวดเร็ว และจำนวนการกดไลค์สูงเกินหนึ่งล้านครั้งอย่างรวดเร็วอีกด้วย ความนิยมของเซียวจ้านถึงขีดสูงสุด หลังจากการปรากฏตัวของเขา และรูปร่างหน้าตาของเขาก็หล่อเหลามาก สะดุดตาและเขาก็สูงมาก ในชุดกำมะหยี่สีแดง เซียวจ้านเหมาะมากสำหรับสีที่สว่างกว่า และสามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเทียบกับการถ่ายทอดสดครั้งก่อน คราวนี้ดูน่าดึงดูดกว่าอย่างเห็นได้ชัด ใกล้เวลาสิ้นสุดสำหรับห้องถ่ายทอดสด มีการดูสูงกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้ง ไม่ใช่แค่รายชั่วโมงแรก ในลิสต์ที่ครอบคลุมไปทั่วโลก แต่ยังเป็นที่แรกในรายการรวมยอดวิวเกิน หนึ่งล้านครั้งอีกด้วย ความสามารถในการนำสินค้าของเซียวจ้านนั้น แข็งแกร่ง และปริมาณการขายก็เพิ่มขึ้น แม้ว่าการถ่ายทอดสดของเซียวจ้านในครั้งนี้ จะมีเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น แต่จากความนิยมของการดูสูงเกิน หนึ่งร้อย ล้านครั้ง และยอดไลค์สูงเกิน หนึ่งล้านครั้ง เราสัมผัสได้จริงๆว่า งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ด้วยความช่วยเหลือจากโฆษกของแบรนด์ ทำให้ยอดการดูพุ่งกระฉูด และหลังจบการถ่ายทอดสด คนดูนับไม่ถ้วนได้ซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ของแบรนด์ ด้วยการปฏิบัติจริง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นจากการที่ทุกคนรู้จักผลิตภัณฑ์ใหม่ของแบรนด์ หรือจากมุมมองการขาย เราได้เห็นความสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบของการประชุมในครั้งนี้ ต้องบอกว่าการช่วยให้การประชุมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ของแบรนด์บรรลุความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ยังเกิดจากการรับรองของเซียวจ้านอีกด้วย การได้เห็นเซียวจ้านปรากฏตัวในรายการถ่ายทอดสดบ่อยครั้ง ทำให้แฟนๆที่ไม่ได้เห็นเซียวจ้านเป็นเวลานาน รู้สึกมีความสุขมากจริงๆ ล่าสุดการถ่ายทอดสดของกาแฟทาโซกะเระ ได้เปิดช่องถ่ายทอดสดสองช่อง แฟนๆและเพื่อนๆหลายคนยังคงมองหาห้องถ่ายทอดสด และการถ่ายทอดสดได้จบลงในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาที แฟนๆหลายคนยังคงบ่นว่า ยังไม่เพียงพอสำหรับการได้เห็นคนหล่อพูดคุยบนเวทีจริงๆ เซียวจ้านแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ และแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกกับ host ในห้องถ่ายทอดสด เซียวจ้านได้ร่วมงานกับ host คนนี้มาแล้วหลายครั้ง ดังนั้นเขาจึงรู้สึกสบายๆ การพูดคุยของพวกเขาก็ธรรมชาติมากอีกด้วย ให้ความรู้สึกถึงความอบอุ่น เขาปรากฏตัวในลุคเสื้อเชิ้ตเปิดกระดุมสีชมพู แบบสบายๆ ซึ่งก็หล่อเหลามาก แฟนๆจำนวนมากต่างก็ชื่นชมว่า เซียวจ้านยังคงดูแลรูปร่างได้ดีมาก ผิวพรรณก็สดใส และดูอ่อนกว่าวัยอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้เขายังได้แชร์ถึงสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดว่า เขาชอบดูซีรีส์ และกินกาแฟลดอาการบวมอีกด้วย แต่สิ่งที่ทำให้เราอบอุ่นหัวใจมากที่สุดก็คือ ในระหว่างการถ่ายทอดสดของเซียวจ้าน ฝ่ายแบรนด์ได้ปิดช่องทางการช้อปปิ้ง และขอเตือนทุกคนว่าช่องขนส่งสินค้าได้ปิดชั่วคราว และจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการหลังเวลาสามทุ่ม ซึ่งก็ดีมากจริงๆ นี่คือความรักและการตอบรับของเซียวจ้าน ที่มีต่อแฟนๆ การปิดช่องทางการขายแบบนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในการถ่ายทอดสดของแบรนด์ของเซียวจ้านเท่านั้น แต่การเรียกร้องให้บริโภคอย่างมีเหตุผล ไม่ได้เป็นเพียงแค่สโลแกน แต่เซียวจ้านกำลังทำให้พวกเขาลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังอีกด้วย เขากลัวว่าแฟนๆจะซื้อด้วยเพราะแรงกระตุ้น หรือเพราะพวกเขาตื่นเต้นที่จะได้เห็นเซียวจ้าน ประการที่สองเขายังต้องการแบ่งปันความรู้สึกของเขากับแฟนๆ เพื่อทำความเข้าใจคำแนะนำของเขา และเขาไม่ต้องการให้แฟนๆ บริโภคเพื่อสนับสนุนเขา ห้องถ่ายทอดสดสำหรับธุรกิจของคนอื่นๆ พวกเขาต่างพากันเรียกร้องแฟนๆ เพื่อที่จะนำประโยชน์สูงสุดมาสู่แบรนด์ แบรนด์การรับรองของเขาได้รับการคัดเลือกมาอย่างดี และกิจกรรมประชาสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ ก็เต็มไปด้วยผลประโยชน์ ในการประกาศเชิงพาณิชย์ของแพลตฟอร์มอย่างเป็นทางการของเซียวจ้าน เขาไม่เคยเชื่อมโยงกับสินค้า แฟนๆของเขาสามารถพูดได้อย่างภาคภูมิใจว่า พวกเขาไม่รู้จริงๆว่าสินค้าห่วงโซ่เดี่ยวคืออะไร เซียวจ้านไม่เคยประกาศความรักที่มีต่อแฟนๆ แต่เขาก็ค่อยๆทำมันทีละเล็กทีละน้อย แฟนๆชอบเซียวจ้านที่เป็นครอบครัวที่อบอุ่น และเรามีความสุขมากที่ได้เป็นแฟนของเขา แน่นอนว่าการถ่ายทอดสดเป็นเพียงเหตุผลหนึ่งที่ทำให้การค้นหาของเซียวจ้านเป็นที่นิยมและร้อนแรงมาก และความนิยมมากขึ้นเป็นเพราะละครเรื่องอี้กูเหยาที่กำลังจะออกอากาศ อี้กูเหยาเป็นละครฤดูร้อนเรื่องสำคัญของเทนเซ็นต์ แต่ไม่มีวี่แววว่าจะออกอากาศ กระแสของละครฮิตเรื่องดาราจากรักนำนำใจยังคงออกอากาศ และล่าสุดได้มีการเปิดเผยตารางสำหรับการออกอากาศของละครเรื่องนี้ว่าจะสิ้นสุดการออกอากาศสำหรับ วี ไอ พี ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม คนธรรมดาดูได้จนถึงกลางเดือนกันยายน นั่นก็แสดงว่าอีกูเหยาจะสามารถออกอากาศได้อย่างเร็วที่สุดก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเท่านั้น และตอนนี้อีกูเหยายังไม่ได้รับการยืนยันเรื่องการออกอากาศอีกด้วยค่ะ มีสาเหตุหลายประการที่ขัดขวางการแสดงและกำหนดการเริ่มออกอากาศ แม้ว่าผู้ชมจะอดตื่นเต้นไม่ได้มานานแล้ว แต่ก็หมดหวังที่จะออกอากาศในเดือนกรกฎาคมนี้ คนวงในและเจ้าของแตงโม หรือเจ้าของข่าวลือ จึงไม่พลาดการออกข่าวใหม่ๆ และกล่าวว่าการออกอากาศของอีกูเหยาจะอยู่ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม และพวกเขาก็ได้รับความนิยมที่สูงมาก แต่ความน่าเชื่อถือของพวกเขาก็น้อยมากเช่นเดียวกัน แต่บางคนก็ยังเต็มใจที่จะเชื่อ แม้ว่าสื่ออิงจะทำร้ายเราเป็นพันครั้ง แต่เราก็ปฏิบัติต่อสื่ออิงเหมือนรักแรกของเรา เมื่อแฟนๆอยากดูละครมากเกินไป อารมณ์ของแฟนๆก็เป็นที่เข้าใจดังนี้ ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พวกเขาถูกหลอกอีกครั้ง หัวข้ออินเทอร์เน็ตกล่าวว่า อีกูเหยาของเซียวจ้านและเรินมิน จะออกอากาศในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ได้ปรากฏในการค้นหาที่ร้อนแรง และหัวข้อนี้ถูกอ่านมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านครั้ง ท้ายที่สุดแล้วสตูดิโอของเซียวจ้าน ได้ปฏิเสธข่าวลืออย่างรวดเร็ว และการประกาศอย่างเป็นทางการของ Fat Shrimp Exclusive Opinion Book หรือกุ้งอ้วน ได้ออกเอกสารโดยระบุว่าได้รับการยืนยันจากสตูดิโอ และไม่มีการสรุปผลที่ถูกต้อง ฉันหวังว่าคุณจะไม่เชื่อข่าวที่ไม่เป็นทางการใดๆ ยังไงก็ต้องเป็นเซียวจ้าน ถ้าเขาโผล่มาคงได้รับการค้นหาอย่างดุเดือด เขาไม่เคยขาดความนิยม ตามกระแสนี้เซียวจ้านจะต้องดังไปอีกนานหลายวัน แม้ว่าเซียวจ้านจะไม่ค่อยปรากฏตัวในรายการต่างๆ แต่เขาไม่มีอะไรจะพูดในด้านทรัพยากรทางธุรกิจ เซียวจ้านได้ถือครองแบรนด์ความหรูหรา ธุรกิจระดับชาติ และครองตำแหน่งราชาทางธุรกิจอย่างมั่นคง ด้วยอัตราการต่ออายุที่สูงมาก ทั้งสองแบรนด์หรูของทอสและเซนิตได้ต่อสัญญาสำเร็จแล้ว และกุชชี่มีโอกาสอย่างสูงที่จะต่อสัญญาในเดือนตุลาคม แหล่งข้อมูลด้านแฟชั่นของเซียวจ้านยืนหนึ่ง แม้แต่ในปี สองพันยี่สิบ ท่ามกลางพายุที่ร้อนระอุ เครื่องแต่งกายสำหรับช่วงเทศกาล และเครื่องประดับที่ไม่ได้รับรองจากเซียวจ้าน ของแบรนด์ก็ถูกสวมใส่ในงาน และทั้งหมดนี้แบรนด์ก็แบ่งปันกันอย่างแข็งขัน ไม่น่าแปลกใจที่เซียวจ้านได้รับการรับรองมากมาย ซึ่งทำให้หลายคนอิจฉา ในขณะเดียวกันเขาก็สามารถรักษาแบรนด์ได้ดีที่สุด เมื่อมีการประกาศอย่างเป็นทางการ บนแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ เช่น Facebook Twitter และ Instagram จะถูก synchronize และบล็อกบัสเตอร์จะได้รับการปฏิบัติ เสมือนเป็นผู้ประกาศข่าวท้องถิ่น แบบออฟไลน์ในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ หลายแห่ง และสถานที่สำคัญยอดนิยมทั่วโลก หน้าจอที่ใหญ่ที่สุดของจีนได้รับการรับรองโดยเสี่ยวจ้าน นี่คือการรักษาที่แท้จริงที่แบรนด์มอบให้กับเสี่ยวจ้าน อิทธิพลระหว่างประเทศของเสี่ยวจ้าน มีมาอย่างยาวนานเป็นเวลาสามปีติดต่อกัน แม้ว่าเขาจะไม่มีประสบการณ์ในการเปิดตัวในต่างประเทศ ไม่มีประสบการณ์ในการแสดงในต่างประเทศ ก็ยังไม่สามารถสั่นคลอนอิทธิพลระหว่างประเทศที่แข็งแกร่งนี้ได้ รางวัลของเสี่ยวจ้านในรายการต่างประเทศใดๆ ล้วนมีค่าอ้างอิง เช่นเดียวกับข้อมูลที่สามารถอ้างอิงได้ในตลาด ภายในประเทศ หลังจากที่ประกาศอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับการรับรองผลิตภัณฑ์ดูแลผิวของ วาย เอส แอล ยอดขายที่เสี่ยวจ้านนำมาสู่แบรนด์ ก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับวงการความงามอีกครั้ง แบรนด์จำนวนมากต่างก็อิจฉาความสามารถของแบรนด์ ที่สามารถเอาชนะใจเสี่ยวจ้านได้ และยอดขายสองวันเท่ากับยอดขายของแบรนด์สำหรับครึ่งปี ครีมกันแดดอีกตัวที่กำลังขาดแคลนกำลังมาแรง และจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในอนาคต อันใกล้นี้ และยังคงเป็นผลิตภัณฑ์กันแดดภายใต้แบรนด์ชิเซโด ระดับนานาชาติ ซึ่งเหมาะสม และความร่วมมือเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมด คุณภาพธุรกิจนี้น่าอิจฉามากจริงๆค่ะ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ